ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เตือนภัย มิจฉาชีพส่ง เอส เอ็ม เอส หลอกให้ยืนยันตัวตนแอปไทย ไอ ดี พร้อมแนบลิงก์ให้กดเพิ่มเพื่อนไลน์ปลอม หวังดูดเงินและควบคุมมือถือ กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการปกครอง แจ้งเตือนประชาชนให้ระวังมิจฉาชีพส่ง เอส เอ็ม เอส หลอกลวง ซึ่งมีข้อความแจ้งว่าไทย ไอ ดี อัปเดตข้อมูลเรียบร้อยแล้วโปรดยืนยันตัวตนของคุณ พร้อมแนบลิงก์มากับข้อความดังกล่าว หากประชาชนหลงกดลิงก์แล้วจะเป็นการเพิ่มเพื่อนทางแอปพลิเคชันไลน์ปลอมชื่อไทย ไอ ดี และขอให้ติดตั้งแอปพลิเคชันที่ไม่รู้จัก โดยให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคล พร้อมหลอกลวงให้ตั้งรหัสผ่านหกหลักจำนวนหลายๆ ครั้งเพื่อเข้าถึงข้อมูล หรือทำธุรกรรมการเงินผ่านแอปพลิเคชันธนาคารต่างๆในโทรศัพท์มือถือของเหยื่อ รวมไปถึงการควบคุมโทรศัพท์มือถือจากระยะไกล กรมการปกครองยืนยันไม่มีนโยบายในการส่งข้อความสั้น เอส เอ็ม เอส ไปยังประชาชน และไม่มีช่องทางติดต่อสื่อสารผ่านไลน์ชื่อไทย ไอ ดี แต่อย่างใด จึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อเด็ดขาด และห้ามกดลิงก์ที่แนบมากับข้อความสั้น เอส เอ็ม เอส หรือกดลิงก์ติดตั้งแอปพลิเคชันต่างๆ เพราะอาจถูกดูดข้อมูลสำคัญหรือมีการฝังมัลแวร์ของมิจฉาชีพ และเข้าควบคุมโทรศัพท์มือถือจากระยะไกลได้ ทั้งนี้หากประชาชนมีข้อสงสัยการใช้งานแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี หรือเรื่องอื่นๆ สามารถสอบถามสายด่วนกรมการปกครอง โทร หนึ่ง ห้า สี่ แปด สำหรับแนวทางการป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพจาก เอส เอ็ม เอส หรือ ไลน์ กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือตำรวจไซเบอร์แนะนำไว้ดังนี้ หนึ่ง ไม่กดลิงก์ที่แนบมากับข้อความสั้น เอส เอ็ม เอส หรือกดลิงก์ติดตั้งแอปพลิเคชันต่างๆ เพราะอาจเป็นการดักรับข้อมูล หรือการฝังมัลแวร์ของมิจฉาชีพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มาพร้อมกับข้อความในลักษณะการให้สิทธิพิเศษ หรือให้อัปเดตข้อมูลหรือข้อความที่ทำให้ตกใจกลัว สอง ไม่ดาวน์โหลดหรือติดตั้งโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่ผู้อื่นส่งมาให้โดยเด็ดขาด แม้จะเป็นโปรแกรมที่รู้จักก็ตาม เพราะอาจเป็นแอปพลิเคชันปลอม หากต้องการใช้งานแอปพลิเคชัน ต้องทำการติดตั้งผ่าน App Store หรือ Play Store เท่านั้น สาม ไม่อนุญาตให้ติดตั้งแอปพลิเคชันที่ไม่รู้จัก หรือไฟล์ที่อาจเป็นอันตรายไฟล์นามสกุล ดอท เอ พี เค สี่ ไม่อนุญาตให้เข้าถึงอุปกรณ์และควบคุมอุปกรณ์หรือโทรศัพท์มือถืออย่างเด็ดขาด ห้า ไม่กรอกข้อมูลส่วนตัวข้อมูลทางการเงินใดๆลงในลิงก์หรือแอปพลิเคชันในลักษณะดังกล่าวโดยเด็ดขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งรหัสผ่านหกหลักที่ซ้ำกับรหัสแอปพลิเคชันของธนาคารต่างๆ หากตั้งซ้ำกันให้รีบเปลี่ยนทันที และไม่บันทึกรหัสไว้ในโทรศัพท์มือถือดังกล่าว หก หากท่านติดตั้งแอปพลิเคชันปลอมแล้ว ให้รีบทำการ Force Reset หรือการบังคับให้อุปกรณ์นั้นรีสตาร์ท ส่วนใหญ่เป็นการกดปุ่ม Power พร้อมปุ่มปรับเสียงค้างไว้ ในกรณีเกิดอาการค้างไม่ตอบสนอง หรือเปิดโหมดเครื่องบิน Airplane Mode หรือปิดเครื่องเพื่อตัดสัญญาณไม่ให้โทรศัพท์สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ ถอดซิมการ์ดโทรศัพท์ออกหรือทำการปิด Wi-Fi Router เจ็ด อัปเดตระบบปฏิบัติการของโทรศัพท์ หรืออุปกรณ์ให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ